สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภและชาวลัคนาพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ เจอเจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวง ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภโดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะ หรือถ้าสิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากแต่อาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงดีไม่ดีมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะใบแรกเก้าถ้วย Wheel of Fortune นะคะ Justice แปดไม้เท้า อัศวินดาบนะคะ หกไม้เท้า Devil Star Ace of Pentacles แล้วก็ Strength นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆมีไพ่ พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบนะ Energetic Movement นะคะ เป็นช่วงที่จะมีสิ่งดีๆนะเข้ามามากมายเลยทีเดียว ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝนนะที่เริ่มมองเห็นหนทางใหม่ๆ หรือได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ เป็นดวงชะตาที่เหมือนพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะจากเรื่องแย่ๆมันก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีเข้ามานะคะเป็นดวงชะตาที่จะมีความสบายอกสบายใจนะชีวิตดูสมบูรณ์พูนสุข มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หรือได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นก็ได้นะคะ อาจจะด้วยปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มันเคยติดขัดมันก็ดูราบรื่นขึ้นนะหรือปัญหาเริ่มที่จะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะ ความทุกข์ใจเรื่องกังวลใจมันกำลังมาลายหายไป แล้วก็จะเป็นการได้เริ่มต้นนะที่คุณจะมีความสุขในช่วงระยะเวลานี้นะคะนะได้ไปเที่ยวนะหรือได้กินในสิ่งที่คุณอยากกินนะคะนะเป็นช่วงที่คุณ อาจจะได้ทำในสิ่งที่คุณมีความสุขนะได้ทำกิจกรรม อาจจะไปเล่นกีฬานะคะนะไปทำสิ่งที่คุณชื่นชอบนะเล่นกีฬาฟังเพลงนะหรือบางท่านอาจจะใช้เวลาว่างในการ ช่วยเหลือสังคมก็ได้นะคะไปช่วยเหลือสังคม อาจจะไปเป็นอาสาสมัครนะทำกิจกรรมดีๆ ที่ก่อให้เกิดความสุขนะหรือมีสิ่งฮีลใจเข้ามาในชีวิต อาจจะมีน้องหมาน้องแมวนะมาเลี้ยงแก้เหงา ก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะ เอาเป็นว่านะชีวิตของคุณช่วงนี้ดูมีความสุขมากขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะเนี่ยเป็นดวงชะตาที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะมีไพ่ Wheel of Fortune ด้วยนะคะ ทรัพย์สินนะที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง หรือได้มาในรูปแบบของ มรดกตกทอดนะที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ อาจจะเป็นของมีค่านะที่ สืบทอดมาจากผู้ใหญ่ใจดี หรือผู้มีพระคุณทุกท่านนะสิ่งมีค่าเหล่านั้นมันก็สามารถนำมาต่อยอดทำในสิ่งที่คุณปรารถนาไว้ได้นะคะ แล้วก็เป็นราศีนะที่จะมีจังหวะชีวิตที่ดี หากคุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณมันกำลังแสวงหา หรือกำลังก้าวไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตนะก่อนหน้านี้อาจจะเจอความลำบาก มีอุปสรรคมากมายที่คุณต้องเผชิญ แต่ตอนนี้นะมันถึงคราวที่คุณได้ฝ่าฟันทุกอุปสรรคต่างๆมาได้ แล้วก็จะได้พบเจอความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็เป็นราศีที่จะได้รับความยุติธรรมนะมีไพ่ Justice นะคะไพ่แห่งความยุติธรรม หรือไพ่แห่งความถูกต้อง หากคุณกำลังตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง ก็ขอให้ยึดหลักของความถูกต้องนะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่ทำให้เราเดือดร้อน อยู่บนหลักของเหตุและผล มันก็จะทำให้คุณตัดสินใจในทางที่จะเป็นผลดีกับตัวคุณนะคะ หรือหากก่อนหน้านี้นะคุณถูกเอารัดเอาเปรียบ มีใครมาใส่ร้ายเรานะคะ คุณก็จะได้รับความยุติธรรม สามารถพิสูจน์ตัวเองนะคนรอบตัวจะเข้าใจในตัวคุณมากขึ้นนะยอมรับในตัวคุณเข้าใจในสิ่งที่คุณคิด เข้าใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ หรือใครที่อาจจะ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความต้องขึ้นลงขึ้นศาล คือถ้าคุณไม่ได้เป็นคนทำผิดไม่ต้องกลัวนะ คุณก็จะได้รับความยุติธรรมในที่สุดนะคะ หรือถ้าใครทำอาชีพที่ต้องตัดสินคนอื่นนะอาจจะเป็นกรรมการนะตัดสินเรื่องของกีฬาก็ได้นะเรื่องของการประกวดการแข่งขันต่างๆ ก็ต้องมีความยุติธรรม แล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของคุณ ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณนะจะ มีความก้าวหน้าก้าวกระโดดที่ดีมากๆแม้มันอาจจะมีติดขัดบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอรวมถึงจะได้รับความช่วยเหลือได้รับความอุปถัมภ์ที่ดีมากๆนะคะไม่มีอะไรที่มันยากเกินความสามารถนะถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจสักอย่างนะคะความสำเร็จที่คุณได้รับอะบางทีมันต้องอาศัยระยะเวลาจะนะแป๊บเดียวนี่ไม่ได้นะคะต้องมีความอดทนด้วยความสำเร็จที่มันมาจากหยาดเหงื่อแรงกายมาจากความอดทนอดกลั้นนี่แหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้สำหรับใครที่ชีวิตเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขันต่างๆนะเราปฏิเสธไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะแข่งขันกันสร้างผลงานนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะนะมีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถของเราหรือถ้าเรื่องของการเรียนนะบางท่านอาจจะสอบวัดผลนะคะสอบเพื่อเลื่อนเลื่อนชั้นนะคะก็จะได้ คะแนนที่ดีนะได้เรียนต่อนะเรียนสำเร็จอย่างที่คาดหวังเอาไว้ชีวิตช่วงนี้ก็จะมีความสดใสนะมีความสำเร็จรวมถึงจะมีโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามานะคะก็ขอให้ตอบรับโอกาสดีๆนั้นไว้นะคะโอกาสที่น้อยคนนักที่จะได้รับเราก็ต้องทำเต็มที่นะสุดความสามารถให้สมกับความไว้วางใจที่เราได้รับโอกาสดีๆนั้นหรือโอกาสที่มันเคยหลุดลอยหายจากเราไปในอดีตก็ได้นะคะในอดีตเราอาจจะไม่ได้รับการคัดเลือกนะให้ให้ได้รับโอกาสนั้นแต่ตอนนี้มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมแล้วนะจังหวะชีวิตมันเริ่มลงตัวเราก็จะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะนะก็ขอให้ทำเต็มที่สุดความสามารถถ้าเราทำเต็มที่แล้วไม่ว่าผลมันจะออกมาอย่างไรมันก็ไม่ได้แย่นะคะแถมมันยังจะ ทำให้คุณนะประสบความสำเร็จได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคุณจะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่มีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะขึ้นนะคะได้รู้จักผู้คนมากมายยิ่งถ้าอยู่ในแวดวงสังคมที่มีแต่คนมีชื่อเสียงมันก็จะยิ่งทำให้เรามีภาพลักษณ์ที่ดีนะมีคนชื่นชมชื่นชอบในผลงานของเรามากขึ้นแต่ไพ่ก็มีแอบเตือนอยู่นิดนึงนะคะว่าอย่าไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องของเรื่องไม่ดีเรื่องผิดศีลธรรมผิดกฎหมายต่างๆนะเพราะถ้าเราเผลอไปเกี่ยวข้องเนี่ย ชีวิตจากที่กำลังก้าวหน้ากำลังเติบโตมันก็อาจจะจมดิ่งได้นะคะดังนั้นนะก็คิดดีทำดีปฏิบัติดีเข้าไว้นะผลของการกระทำดีก็จะยิ่งส่งเสริมนะคะอานิสงส์แห่งความดีนี่แหละที่จะยิ่ง support ส่งเสริมให้คุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์นะบางทีอารมณ์แปรปรวนอาจจะเผลอทำอะไรแบบขาดสติโดยที่เราอาจจะไม่ทันได้คิดก็ได้นะคะก็พยายามใจเย็นๆควบคุมสตินะมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจอาจจะด้วยเราคาดหวังกับมันมากเกินไป นะด้วยความที่คุณก็เป็นคนที่แบบทำอะไรทำจริงนะทุ่มแบบสุดตัวก็ต้องมีเผื่อใจเอาไว้บ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าเราทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วไม่มีอะไรต้องมานั่งนึกเสียใจนะคะหรืออะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะเราก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้นะคิดเพียงเท่านี้มันก็จะทำให้เราไม่เครียดไม่กังวลแล้วก็มีความสบายใจเพิ่มมากขึ้นนะคะบางทีการที่เราได้ไปทำกิจกรรมที่มันก่อให้เกิดสมาธิอ่าอย่างเช่นสวดมนต์นั่งสมาธินี่ช่วยได้นะคะหรือถ้าใครไม่ถนัดก็อาจจะไปทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบก็ได้เป็นกิจกรรมที่เหมือนทำให้เราจดจ่อกับสิ่งนั้นมันก็จะทำให้เกิดสมาธิแล้วก็มีสติในการที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็สตินี่แหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในชีวิตนะคะและนี่ก็เป็นดวงโดยภาพรวมนะของชาว ราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องการงานนะกันแบบเจาะลึกกันเลยนะคะ การทำงานช่วงนี้ Page of Cups หกดาบนะคะ Tower สองดาบ แล้วก็ใบสุดท้าย Fool นะคะ การทำงานช่วงนี้นะใครที่กำลังเผชิญปัญหาความยุ่งยากต่างๆนะคะปัญหานั้นนะมันกำลังคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นถ้าไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้ก็จะมีคนที่มีความรู้มีความสามารถที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามานะมาช่วยไขปัญหาให้เรารอดพ้นนะคะจากวิกฤตนะปัญหาต่างๆไปได้การที่เรารับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมันช่วยได้เยอะเลยนะคะเวลาทำงานเนี่ยมันมันไม่สามารถปฏิเสธได้นะว่าเราจะต้องว่าเราจะต้องทำงานกับคนหมู่มากนะทำงานคนเดียวมันมันจะเกิดความสำเร็จได้ยากนะคะแม้ว่าคุณจะเป็นคนเก่งมีความสามารถแต่งานบางบางงานเนี่ยก็ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือมันต้องทำงานเป็นทีมถึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะดังนั้นนะก็พยายาม รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วก็พยายาม แยกเรื่องส่วนตัวนะหรือเรื่องงานให้ชัดเจนด้วยนะคะบางทีแบบเราไม่ชอบคนนี้แต่เราต้องทำงานด้วยนะเราก็ต้องแยกแยะให้ออกงานก็คืองานเรื่องส่วนตัวมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่กระทบกับเรื่องของการทำงานสำหรับใครที่ทำงานที่แบบเอกสารเยอะๆนะคะเอกสารการเงินเอกสารสัญญาต่างๆนะต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบให้มากๆเลยทีเดียวนะเพราะถ้าเราแบบทำเร็วเข้าว่าไม่ละเอียดมากพออาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะเนี่ยมีไพ่ Tower ด้วยนะแต่ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะอาจจะขึ้นมาเตือนเฉยๆแหละถ้าเราเพิ่มความละเอียดรอบคอบไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะคะอย่าทำไวเข้าว่านะ ทำเสร็จแล้วควรจะตรวจสอบอีกหนึ่งรอบนะเพื่อความชัวร์เพื่อความถูกต้องจะได้ไม่มาเสียเวลาแก้ไขนะคะนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกชาวราศี พฤษภนะคะหรือบางท่านนะมีโอกาสที่จะได้ ไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้เพราะว่ามีไพ่ฟูนะคะได้ทำธุรกิจส่วนตัวนะได้เป็นเจ้านายตัวเองหรือต้องอทำงานที่มันท้าทายความสามารถมากขึ้นก็ได้นะแต่ก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามไพ่สื่อว่าเราอาจจะต้องศึกษาหาข้อมูลหรือวางแผนมาบ้างนะคะเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะเวลามีปัญหาเกิดขึ้นเราจะได้ใช้ความรู้นะในที่เรา ศึกษามาเนี่ยแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะวางแผนดีมันก็ง่ายกับการที่จะลงมือทำวางแผนดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะหรือการทำงานอะไรก็ตามนะคะก็อาจจะต้องมีความเด็ดขาดรอบคอบนะถึงจะประสบความสำเร็จได้ใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับของกินของใช้นะคะนะก็จะประสบความสำเร็จโดดเด่นดีมากๆหรือใครที่เป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้าของกิจการนะก็จะได้ ลูกน้องดีนะมีทีมงานดีที่จะทำให้การทำงานไปกันมาไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยทีเดียวแต่ก็ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในในกลุ่มในทีมของเรานะคะอาจจะเป็นตัวคุณแหละที่ต้องเข้าไปเคลียร์ปัญหานะเป็นคนกลางเพื่อไกล่เกลี่ยความขัดแย้งก็ได้นะมีโอกาสที่จะได้ไป แสดงภาวะความเป็นผู้นำหรือเหมือนคุณได้ไปกอบกู้วิกฤตปัญหาให้มันดีขึ้นได้นะคะนะก็เป็น ช่วงที่คุณจะได้แสดงความรู้ความสามารถหรือได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำได้อย่างเต็มที่ นะก็เป็นสิ่งที่ไพ่นะอยากจะสื่อบอกนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องการเงินกันต่อ ใบแรกนะคะ Page of Pentacles อ่าเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ Moon สี่ถ้วย แล้วก็สามเหรียญนะคะมีโอกาสนะที่จะมีเงินเข้ามาแบบฟุกๆนะคะหรือเงินที่มาจากความขยันความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวเราเองด้วยนะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางรวมถึงจะมีโอกาสในการสร้างเงินในช่องทางใหม่ๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณด้วยนะคะเนี่ยบุตรบริวารลูกน้องนะจะทำเงินให้ดีมากๆนะคะนอกจากลูกน้องจะทำงานเก่งแล้วนะลูกน้องก็อาจจะช่วยหาเงินด้วยนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะคว้าเงินนะคว้าความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากต่างประเทศนะจาก จากที่ไกลนะคะหรือบางท่านอาจจะทำธุรกิจที่ต้องติดต่อกับต่างชาติต่างภาษานะรับรายรับเงินรายได้เป็นสกุลเงินต่างประเทศก็ได้นะคะอาจจะมีการซื้อขายสินค้ากันหรือทำงานกับ บริษัทข้ามชาติมันก็จะทำให้ได้รับผลตอบแทนหรือเงินเดือนที่สูงขึ้นก็ได้นะเรื่องของการเงินนี่ก็ถือว่า กำลังดีขึ้นเรื่อยๆหรือได้เงินจากการใช้คำพูดนะคะนะการค้าการขายคำพูดของเราจะช่วยดึงดูดลูกค้านะดึงดูดเงินทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะหรือใครที่ทำงานเป็นพนักงานขายเป็นนายหน้าเป็นเซลล์ต่างๆก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะได้เงินพิเศษเงินผลตอบแทนนะที่เป็นของคุณนะเงินที่เป็นของคุณก็จะเป็นของคุณอยู่วันยังค่ำหรืออาจจะเป็นเงินดอกเบี้ยนะที่เราได้ลงทุนไว้ก่อนหน้านี้ที่มันเริ่มที่จะออกเป็นผลกำไรให้กับตัวคุณก็ได้นะคะเงินดอกเบี้ยนะเงินปันผลหรือการลงทุนอะไรก็ตามที่มันจะ ส่งผลตอบแทนที่ดีกลับมาได้นะคะนะมีโชคลาภทางการเงินการลงทุนรวมถึงการเสี่ยงโชคด้วยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าไปหวังเยอะนะคะนะหวังนี่แหละค่ะสองมือของเรานี่แหละที่ทำงานหาเงินนะจะได้เงินเข้ามาแบบชัวร์ๆมากกว่าแม้ว่านะการทำงานมันอาจจะเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้านะคะแต่ก็ให้คิดถึงเรื่องเงินเข้าไปนะคะเนี่ยมันอาจจะมีท้อแหละนะทำงานแต่ถ้าเราคิดถึงเป้าหมายนะคิดถึงเม็ดเงินที่มันจะได้เข้ามาเนี่ยมันก็พอทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงานหาเงินต่อไปนะแล้วยิ่งช่วงนี้นี่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคะนะมุ่งหน้า make money อย่างเดียวเลยรับรองเลยว่านะเศรษฐีหน้าใหม่อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะนะเรื่องเงินเงินทองทองถือว่าโดดเด่นดีมากๆยังไงก็วางแผนนะการเงินให้ดีอย่าเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวนะคะมิฉะนั้นก็อาจจะ มีปัญหานะการเงินตามมาภายหลังได้ มาดูเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ เจ็ดเหรียญ อัศวินถ้วยนะคะ สิบ ถ้วย สี่ดาบ แล้วก็ relaxing ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะชาวราศี พฤษภนะคะช่วงนี้ความรักก็อาจจะไม่ได้หวานชื่นนะต่อกันสักเท่าไหร่อาจจะด้วยต่างคนต่างทำงานทำมาหากินนะก็อาจจะละเลยการเอาใจใส่กันและกันไปบ้างถ้าพูดคุยทำความเข้าใจกันมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าต่างคนต่างคิดใจน้อยคิดเล็กคิดน้อยมันก็อาจจะมีปัญหาต่อกันได้ก็ลองพูดกันให้เข้าใจนะคะเออว่าช่วงนี้นะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลกันนะด้วยงานเยอะนะต้องหาเงินมาเพื่อใช้จ่ายนะคะก็ลองอาบอกเหตุผลไปนะคุยกันให้เข้าใจนะเพียงเท่านี้ก็จะ ทำให้นะชีวิตคู่มันก็จะมีความลงตัวมีความสุขแล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยยังไงซะดวงความรักคนมีคู่ก็ยังดูสดใสมีความสุขที่ดีอยู่นะดีไม่ดีคุณทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือแฟนคุณก็อาจจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามได้เรามัดระวังเรื่องของอารมณ์การหึงหวงต่อกันด้วยนะคะนะแต่ก็อย่าเยอะเกินไปเดี๋ยวมันอาจจะสร้างปัญหาได้แม้จะเป็นคู่รักที่คบหากันมานานแต่มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงต้องเรียนรู้ต่อกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์อารมณ์ที่มันทีอาจจะเผลอแบบว่าใส่อารมณ์ใส่กันบ้างนะก็เป็นสิ่งที่คุณสองคนต้องพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากๆแม้จะคบกันมานานยังไงก็มันยังคงต้องมีเรื่องให้ต้องปรับตัวกันอยู่เรื่อยๆแต่ก็ปรับเอาเท่าที่ไหวนะคะนะอย่าปรับมากเกินจนขาดความเป็นตัวเองมิฉะนั้นความรักมันก็อาจจะมีปัญหาได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกนะคะก็ระมัดระวังเรื่องของอ่าปัญหาสุขภาพของคนรักด้วยนะช่วงนี้คนรักอาจจะหักโหมทำงานหนักเกินไปไหมนะตัวเราก็ต้องดูแลใส่ใจคนรักให้ดีนะคะบางทีจะเห็นอกเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นก็ช่วงระยะเวลานี้แหละนะคะเป็นการได้พิสูจน์รักแท้ด้วยก็ได้นะว่าใครที่จะดูแลนะใส่ใจเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูความรักคนโสดนะชาวราศีพฤษภนะคะ คนโสดห้าไม้เท้า อ่าเป็นไพ่ใบพิเศษนะคะ เจ็ดถ้วย เจ็ดดาบ แล้วก็แปดเหรียญนะคะดวงความรักนะอาจจะดูวุ่นวายหน่อยนะเหมือนกับว่าเราไปถูกใจใครรักใครเขาคนนั้นอาจจะยังไม่เปิดใจรับเราก็ได้หรืออาจจะเผลอไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วนะถ้าเป็นอย่างนั้นควรที่จะถอยห่างมาให้เร็วที่สุดจะดีกว่านะคะมิฉะนั้นนะมันอาจจะมีปัญหาความวุ่นวายเกิดขึ้นก็ได้นะอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีเรื่องผิดศีลธรรมเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวดีกว่านะคะเพราะว่านะคุณยังคงมีคนใหม่ๆนะเข้ามาให้ได้ศึกษานะนิสัยใจคออยู่เรื่อยๆเราก็มีเสน่ห์นะก็ยังมีคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบมันก็ต้องมีสักคนหนึ่งแหละนะคะที่จะเป็นคนที่ใช่สำหรับเรานะก็จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนหรือบางท่านอาจจะกำลังเลือกอยู่ก็ได้นะคะกำลังดูๆอยู่ว่าเออคนนี้โอเคไหมนะจะเลือกคนนี้แต่อีกคนนึงก็นึกเสียดายนะมันเหมือนกับว่ารักพี่เสียดายน้องนะคะอ่าถ้ายังไม่แน่ใจก็ดูดูกันไปก่อนก็ได้นะความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้มันก็อาจจะดูนิ่งๆยังยังไม่ค่อยชัดเจนยังไม่ได้เป็นในแบบที่คุณคาดหวังไว้ นะก็ไพ่สื่อว่าอย่าเพิ่งใจร้อนอย่างกับเรื่องของความรัก ถ้าเราใจร้อนเนี่ยอาจจะเลือกคนผิดก็ได้นะเลือกผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่นะเราก็ไปมุ่งมั่นกับการทำงานนะกลับมารักตัวเองทำตัวเองให้มีคุณค่าจะดีกว่า แล้วเชื่อเลยว่านะไม่วันใดก็วันหนึ่งก็จะมีคนดีๆนะคนที่รักจริงหวังแต่ง คนที่เป็นคู่แท้คู่บุญคู่บารมีที่บุพเพสันนิวาสก็จะนำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกันได้นั่นเองนะคะนะก็อยู่ที่ตัวเราแหละนะว่าเรารักตัวเองมากแค่ไหน ถ้าเรารักตัวเองได้ดีที่สุดก็จะเหมือนเป็นพลังวิเศษนะคะ ที่จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้นั่นเอง เดี๋ยวมาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพอ่า High Priestess Sun นะคะอ่าแล้วก็อัศวินเหรียญ ก็ระวังเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะคะ บางทีแพ้แดดนะ แพ้ฝุ่น แพ้เกสรดอกไม้ ใครที่อาจจะมีภูมิต้านทานต่ำนะ ต้องระมัดระวังด้วย อาจจะต้องออกกำลังกายบ้างนะ พักผ่อนที่เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ก็จะเป็นผลดี แล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาสายตานะคะ ใครที่ใช้สายตาเยอะๆในการทำงานนะ ก็ถนอมสายตาด้วย อ่า แล้วก็หาเวลาพักสายตา มันก็จะ อ่า เป็นการช่วยเซฟนะ สายตาของเราให้อยู่กับเราไปนานๆ แล้วก็ระวังเรื่องของความเครียดนะคะ บางทีทำงานเยอะเครียดเกินไป มันก็พลอยทำให้สุขภาพร่างกายมันก็ทรุดโทรมไปด้วย อ่า บางทีเรื่องการทำงานเนี่ยเราก็ต้องปล่อยวางบ้างนะ ไม่เสร็จไม่เป็นไร พรุ่งนี้มาทำใหม่นะคะ นะ ทำเสร็จวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มีมาเรื่อยๆ มันก็ไม่จบไม่สิ้นสักที ถ้าเราปล่อยวางได้นะ เราก็จะมีความสุขกับชีวิตการทำงานนะ กับชีวิตในปัจจุบันของเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนะ ก็ขอให้คุณสู้ๆนะคะ จงเชื่อเลยว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ เครียดไปก็เท่านั้นนะ มันไม่เกิดประโยชน์ เราก็ต้องพยายามมีความสุขในทุกๆวันนะคะ และนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีพฤษภ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนนะให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภนะเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ